คู่รักคู่นี้เป็นผัวเมียกันครับผัวนี่เดือดเลยฝากลูกไว้กับเมียบอกอ้าวเดี๋ยวไปทำงานก่อนกลับมาถึงปุ๊บปรากฏว่าคนเป็นเมียกกอยู่กับชู้ครับโอ้โหนี่ใจสลายไม่พอเดือดเลยฮะเลือดขึ้นหน้าเลยทุ่มกระจกใส่เมียเขาบอกว่าโอ้โหเนี่ยฮะตัดไปเส้นเลือดใหญ่เจ็บสาหัสนะครับคุณผู้ชมอ่ะดูเหตุการณ์นี้หน่อยฮะโอ้นอนร้องโอดโอยเลยนะครับทำกันได้วาเลนไทน์แบบนี้เนี่ยมันจะเป็นฝันร้ายไปเลยนะครับนี่เป็นเหตุการณ์ตอนกู้ภัยเนี่ยช่วยเหลือนางสาววันเพ็ญอายุสามสิบเอ็ดปีนอนร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดนะครับมีแผลถูก
ค่ะ
เจ๊ใครใครทำเจ๊บาดเจ็บนะ
กระจกเนี่ยบาดขาทั้งสองข้างเป็นแผลลึกสามจุดตัดเส้นเลือดใหญ่ครับแล้วคนก่อเหตุแน่นอนนะครับคนเป็นผัวนี่แหละครับอายุห้าสิบหกปีโมโหครับก็เห็นเมียนี่แหละอยู่กับผู้ชายคนอื่นก็เลยไปคว้ากรอบรูปที่เป็นกระจกเนี่ยทุ่มใส่เมีย
เอ่อผู้ชายที่มา
เหตุเกิดในร้านเสริมสวยนะครับหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ตำบลดอนหัวล่ออำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีกล้องวงจรปิดเห็นภาพชัดเจนจับภาพผู้ก่อเหตุขับรถเข้ามาจอดหน้าบ้านแล้วก็เข้าไปลงมือทำร้ายคนเป็นเมียนะฮะแล้วก็พบว่าตอนประมาณสัก สิบเอ็ดโมงครึ่งนี่นี่นี่มาแล้วครับใครจะคาดคิดแล้วครับก็ฝากลูกไปกับเมียแป๊บนึงก่อนนะเอานะเพราะว่าลูกไม่สบายเดี๋ยวจะกลับมาดูปรากฏว่าเมียเนี่ยนอนกกอยู่กับชู้เนี่ยฮะตอนประมาณสัก
เออ
สิบเอ็ดโมงครึ่งในเนี่ยฮะผู้ก่อเหตุขับรถเนี่ยฮะพาเข้ามาจอดหน้าบ้านแล้วก็เข้าบ้านไปจากนั้นจะเห็นนะฮะผู้บาดเจ็บพร้อมกับเพื่อนชายอีกคนนึง เขาก็สันนิษฐานว่าเอ๊ะอีกคนนึงที่ออกมานี่เป็นชู้หรือเปล่านะฮะแล้วก็นายกุ้งคนที่ก่อเหตุได้เดินออกมาผู้บาดเจ็บเดินไปร้านค้าฝั่งตรงข้ามบ้านแล้วก็เรียกรถกู้ภัยแล้วก็นายกุ้งเนี่ยคนนี้คนก่อเหตุเดินตามไปครับ
อืม ค่ะ
สามีคนก่อเหตุบอกแบบนี้ เอ๊ะมันผิดสังเกตนะ
ค่ะ
เพราะว่าไลน์ถามภรรยานะครับบอกว่าลูกสี่ขวบเนี่ยเป็นยังไงบ้างคนเป็นเมียไม่ตอบครับมาตอบไลน์ตอนเช้าบอกลูกไม่สบายอ่ะจึงมาดูที่บ้านด้วยความเป็นห่วงนะครับกลับมาถึงปุ๊บโป๊ะเชะเลยมาเจอผู้ชายนอนอยู่บ้านข้างล่างหนึ่งคนแล้วก็อีกคนนึงถอดเสื้อนอนอยู่กับภรรยาบนเตียงโอ้โหคุณผู้ชมรู้สึกเจ็บใจนะครับภรรยาทำแบบนี้ได้ยังไงก็เลยไปจับกรอบรูปเนี่ยที่เป็นกระจกทุ่มใส่ฟังเสียงครับ
คืน
อืม
นะผมไลน์ถามว่าลูกเป็นไง
อืมอืม
มันไม่เคยตอบมาตอบมาตอนเช้าบอกว่าลูกไม่สบายอ่ะ
อืม
ไม่เป็นไรผมก็เลยรีบมาดูว่าห่วงว่าลูกจะอยู่ที่นี่ไหม
ครับ
เลยรีบมาดูแต่ที่ไหนได้มาเจอผู้ชายคนหนึ่งจอดนอนอยู่ข้างล่างแล้วผู้ชายคนหนึ่งมานอนเตียงของผมข้างบนห้องกับมันทั้งคู่
อืม ชู้อะครับ
อ่าถอดเสื้อออกกันอยู่แล้วถามว่าไม่ทำถึงจะทำอะไรก็ไม่ทำอะไรก็ตามแต่อันนี้มันเห็นตามตา
อืม
แต่ที่มันมีเลือดเอานะผมเพี้ยงกระจกที่เป็นกรอบรูปผมแต่ผมไม่ได้มีดแทงอะไรมันถ้าทำได้มากกว่านี้ผมอยากจะทำ
อืม อืมอืม
มันไม่น่าทำกับผมอย่างนี้
แล้วณขณะนั้น คนผู้ชายไปไหนแล้ว
ยังอยู่ในห้องมันยังไม่ลงมา
อ๋อ
ไอ้นี่ก็ห่วงมันไปล็อกห้องมัน
ครับ
ณตอนนี้จะไปปรักปรำฝ่ายหญิงว่าเอ้ยเขาคบชู้หรือเปล่าทำไมถึงแบบเอ้ยมีผู้ชายมานอนอยู่แล้วมีคนมานอนข้างล่างอะไรด้วยฝ่ายเดียวไม่ได้นะ
เออ
สอบถามนะครับผู้บาดเจ็บนะครับคุณวันเพ็ญเนี่ยเปิดใจแบบนี้ตนเองเลิกรากับคนก่อเหตุมานานสองเดือนครับ
ค่ะ
แล้วมันเหลือสถานะแค่เป็นพ่อแม่ลูกแค่นั้นเองนะฮะคืนที่คนก่อเหตุไลน์มาหาไม่ตอบเธอเองไปไหว้พระพิฆเนศมาไม่อยากจะคุยด้วย จนถึงตอนเช้าก็นั่งกินข้าวกับเพื่อนหลายคนครับกินเสร็จทุกคนก็แยกย้ายกลับบ้านเหลือเพื่อนผู้ชายสองคนบ้านอยู่ไม่ไกลเอ้าทำยังไงให้เพื่อนสองคนนอนพักอยู่ในบ้านพอปรากฏคนก่อเหตุมาถึงไม่ถามอะไรสักคำเข้ามาทำร้ายฮะยืนยันผู้ชายทั้งสองคนเป็นเพื่อนสนิทกันไม่ได้ใช่ชู้แต่อย่างใดนะครับไม่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง
เข้าใจผิด
เข้าใจผิดแหละ
เออ
ส่วนที่นายกุ้งอ้างว่าผู้ชายนอนกอดเธอก็ไม่เป็นความจริงนะครับเธอได้รับความเสียหายมากแล้วก็ฝากถามกับ
ค่ะ
ผู้หญิงไม่สามารถเป็นเพื่อนกับผู้ชายได้เหรอ
อืม
จำเป็นต้องเป็นชู้กันแค่นั้นเหรออันนี้เธอฝากถามนะครับ
ค่ะ
คืบหน้าล่าสุดคุณผู้ชมครับที่บ้านหลังเกิดเหตุนี่แหละฮะไปเจอประตูรั้วบ้านเนี่ยเปิดปกติในบ้านก็เปิดเป็นร้านทำผมแล้วก็ทำเล็บด้วยไม่เจอผู้บาดเจ็บแล้วก็สามีคนก่อเหตุนะครับพูดคุยกับมิวครับน้องสาวผู้ได้รับบาดเจ็บนี่เขาบอกแบบนี้เรื่องของพี่สาวเรื่องพี่สาวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อธิบายได้ยากเป็นเรื่องภายในครอบครัว
อืม ค่ะ
เออตนเองก็ไม่ค่อยอยากจะยุ่งหรอกแต่ก็ยอมรับนะว่าเออคนเป็นสามีอดีตสามีแล้วกันอดีตสามีของพี่สาวเนี่ยมาเจอเพื่อนชายปุ๊บก็เลยโมโหทุ่มกระจกใส่จนพื้นเนี่ยฮะโอ้โหลงที่พื้นเนี่ยพี่สาวได้รับบาดเจ็บด้วยก็คงจะไม่ได้ตั้งใจทำร้ายแต่อย่างใดก่อนหน้านี้ก็เห็นมีปัญหาระหองระแหงทะเลาะกันมาอาจจะเป็นเพราะว่าคนเป็นสามีพี่สาวเนี่ยทำงานอยู่ที่กรุงเทพมหานครจะเจอกันเฉพาะตอนสุดสัปดาห์นะครับอาจจะมีปัญหาที่ไม่เข้าใจกันเพื่อนบ้านครับเพื่อนบ้านชื่อว่าเจวินเจวินบอกแบบนี้ตนเองไม่แน่ใจนะผู้หญิงจะมีหนุ่มมาสนิทหรือเปล่าก็ไม่เห็นว่าจะมีใครเนี่ยมาหาฝ่ายหญิงเลยเจวินคนนี้บอกที่ผ่านมาเห็นฝ่ายหญิงเนี่ยกับสามีรักกันดีไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับใครนะครับเขาก็มีลูกด้วยกันด้วยยังคงอยู่แล้วก็คบหากันไม่แน่ใจว่ากระแสข่าวที่บอกผู้หญิงเนี่ยมีชายคนอื่นจริงหรือไม่จริง
ค่ะ อืม อืม
ไม่อยากยุ่งหรอกฉันไม่อยากยุ่งเรื่องชาวบ้านเขา
ค่ะ
เออส่วนเรื่องคดีครับผู้บาดเจ็บตอนนี้ไปแจ้งความแล้วนะครับกับสภ.ดอนหัวล่อให้ดำเนินคดีกับสามีที่ก่อเหตุด้วยเบื้องต้นโอ้โหคุณผู้ชมเย็บเฮ้ยเยอะนะหนึ่งร้อยห้าสิบเข็มอ่ะ โหทั่วร่างเลยนะครับช่วงบริเวณขานี่แหละครับเย็บเยอะเลยเจ้าหน้าที่เองตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายส่วนจะสาหัสหรือไม่ต้องรอผลตรวจจากทางแพทย์อีกครั้งหนึ่งเบื้องต้นเดี๋ยวจะออกหมายเรียกผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อนะครับ